ชูวิทย์กับทนายตั้มนะคะหลังจากที่ทนายตั้มเองก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลเรื่องของคุณชูวิทย์ว่ารับเงินจากสารวัตรสัวแม้ว่าคุณชูวิทย์เนี่ยจะออกมาแถลงข่าวนะคะว่าก็เอาไปให้โรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลก็ก็ติดต่อส่งคืนนะแล้วก็ปปงเนี่ยก็อยู่ในช่วงที่ต้องไปตรวจสอบว่าเงินนั้นเนี่ยนะคะเข้าข่ายฟอกเงินหรือไม่ก็ตามนะคะแล้วก็เมื่อวานเนี่ยคุณชูวิทย์ก็โพสต์เลยนะคะโพสต์ข้อความบอกว่าจะไม่เล่นโปลิสจับขโมยกับเด็กเมื่อวานซืนหรอกแล้วก็มีการพูดว่าเอ๊ะจากทนายประชาชนเนี่ยเป็นทนายโจรนะคะคนก็บอกเอาตีความเอ๊ะใช่หรือเปล่าต่อมาเนี่ยนะคะในโพสต์เดิมเนี่ยโพสต์เก่าด้วยนะคะปรากฏว่าตัวทนายตั้มเนี่ยก็มาคอมเมนต์ใต้โพสต์นั้นเหมือนกันมาคอมเมนต์แบบว่าโอ้โหเด็กวานซืนเปิดที่ฤทธิ์อย่างผมทำคนแก่ประสบการณ์สูงติดหล่มยิ่งกว่าลิงแก้แหได้แบบนี้พี่จะเรียกผมทนายโจรผมก็พร้อมน้อมรับนะครับ
ครับ อืม
ปรากฏว่าคุณผู้ชมยังคงมีความเคลื่อนไหวต่อเนื่องเพราะวันนี้มันมีภาพใน Facebook ของทนายตั้มเนี่ยนะคะโพสต์ภาพ ไปทำบุญแล้วก็ไหว้หลวงพ่อทันใจแล้วก็มีข้อความว่าวันนี้มาทำบุญไม่ขออะไรมากขอสาปแช่งใครที่เคยรับเงินชั่วของแก๊งสารวัตรสัวแซงทำเป็นโจรกลับใจรับผลกรรมโดนยึดทรัพย์หมดตัวทั้งตระกูลกลายเป็นคนไร้ต้นทุนจริงๆสมพรปากทีเถอะสาธุ คือถ้าเกิดพูดถึงว่าคนไร้ต้นทุนเนี่ยคือในโพสต์ก่อนหน้านี้
อืม
รู้สึกว่าคุณชูวิทย์ได้ได้พูดว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนมีต้นทุนอะไรหรอก ประมาณนี้
ต้องถึงขั้นสาปแช่งกันแล้วนะครับ
ใช่โอ้โหมันออกมาอย่างนี้นะคะคุณชูวิทย์ถามว่าจะนิ่งไหมก็ไม่นะคะ
อืม
โพสต์ Facebook ล่าสุดบอกอย่างนี้ค่ะหลังพิงวัด อ้างพระอ้างเจ้าเดินสายเข้าวัดทำบุญแต่เข้าไม่ถึงธรรมะเพราะจิตใจร้อนรุ่มต่ำทรามทำอะไรไม่ได้อย่างที่คิดก็สาปแช่ง ให้มันได้อย่างนี้เป็นทนายไม่ขึ้นศาลยุติธรรมใช้หลักฐานแต่ดันกราบไหว้ไปขึ้นศาลพระภูมิแทนอย่างนี้ลูกความจะพึ่งได้หรือไม่รู้ต้องแก้บนเท่าไหร่ เรียนกฎหมายมาแต่ ใช้ไม่เป็นรักเจ้าดีแต่เป็นนักร้องเวทีหาแสงสปอตไลท์เก่งแต่ในโซเชียล เอาอันนี้นะทุกบรรทัดนะ
ด่า
ด่า
อืม
อืม
ด่ากลับ
ด่านะคะแล้วก็อะละเดี๋ยวก็บอกไปเจอกันที่ศาลอาญาดีกว่าบนศาลนั้นของจริงไม่ใช้โซเชียลเป็นเครื่องมือแต่ใช้เอกสารหลักฐานมาสู้กันแล้วก็บอกว่าช่วยเตรียมหาหลักฐานห้าสิบล้านบาทที่บอกว่าผมหรือลูกผมได้มาให้ศาลดูด้วยไม่ใช่หลักฐานไม่มีเลยเข้าวัดสาปแช่งเวลาเอาไปอ่านเอาเวลาไปอ่านกฎหมายฝึกว่าความให้มากๆดีกว่าแล้วก็พูดถึงคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์ก็ฟ้องเดี๋ยวก็มีของผมอีกนะคะเยอะอะเธอ
อืม อืม คือ เห็นตั้งแต่โพสต์แรก ๆ คุณชูวิทย์พยายามจะบอกว่าทนายตั้มเนี่ยเหมือนเป็นทนายเซเลบ
อืม
อ่าแล้วก็ไม่ได้เคยว่าความอะไรจริงหรอกใช่ไหม
อืม ค่ะ
ก็พอมาโพสต์เนี่ยก็บอกเหมือนกันว่าเอาเวลาไปอ่านกฎหมายแล้วไปว่าความดีกว่านั่นโน่นนี่นะฮะเหมือนเป็นการ
อืม
ตอบกลับแล้วก็ย้ำย้ำย้ำในสิ่งที่คุณชูวิทย์อยากจะสื่อสารนะ
อืม
แต่เราอะคนเรียกว่าเราอะผู้ชมเราคนนอกแต่สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นคือว่า ทนายตั้มเนี่ย ทำให้คุณชูวิทย์โต้ตอบได้แบบนาทีต่อนาที
อืม
คำต่อสิบคำต้องว่าอย่างนี้ <laughs> คือทนายตั้มเนี่ยพิมพ์พิมพ์นิดเดียวนะแต่ว่าคุณชูวิทย์มาเป็นแผงเลย
ก็ไม่ เออ เมื่อกี้ทนายตั้มพิมพ์กี่บรรทัดอ่ะกี่บรรทัดอ่ะไอเนี้ยแล้วก็ที่อ่านให้ฟังเนี่ยอ่านไม่หมดนะมันยาวมากเลยนะ
อืม อืม
แล้วทุก
เห็นไหมคุณคุณชูวิทย์ก็ตอบโต้เยอะเหมือนกันก็แสดงว่า ก็เขาเรียกว่าน่าจะไปทัชอะไรบางอย่างอ่า
ใช่ เนี่ยนะแล้วเนี่ยบรรทัดสุดท้ายบอกว่าโธ่อย่างนี้จะไปเรียกทนายประชาชนได้ยังไงทรงอย่างนี้เขาเรียกว่าเด็กวัดแท้ๆ โอ้โหนะคุณผู้ชมนะ
พอไปวัดกลายเป็นเด็กวัดเลยนะ
เออ
อืม
อะแต่ว่าวันนี้นะคะก็มาดูทางฝั่งของสวสมชายแสวงการนะคะท่านก็ได้โพสต์เกี่ยวกับกรณีเหล่านี้แหละก็ท่านก็โพสต์ว่า จับตาถุงเงิน หกพัน หกล้านพันคดีสารวัตรสัว หนึ่งสอบสวนกลางเร่งสอบขยายผลอดีตนายพลตำรวจปสองนายกลุงตู่สั่งตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงนายพลตำรวจออ่างรองเลขาหน่วยปราบพร้อมแล้วติดแฮชแท็กว่าฟอกเงินแชร์แล้วแชร์อยู่แชร์ต่อไป โอ้โหคุณผู้ชมแต่ว่าประเด็นนี้นะคะไม่ว่าใครจะแฉใครก็ตามถ้าข้อมูลสาวไปถึงต้นตอหรือว่าเป็นข้อเท็จจริงอ่ะเอาจริงประชาชนได้ประโยชน์ถูกต้องไหม
อืม อืม
แต่ว่าต้องเป็นข้อเท็จจริงแล้วว่าเราเนี่ยต้องกลั่นกรอง
อืม
ให้มากๆ เพราะตอนนี้ตัวละครมันเยอะเหลือเกินมันยั่วเยี้ยไปหมดอ่ะ
อืม
อืม
ดูเยอะเลยนะฮะ
แต่มันเยอะอ่ะ
นั้นตัวละครนะ
มันเยอะเออ
<laughs> อ่ะคุณผู้ชมฮะก่อนเดี๋ยวที่เบรกหน้าเราจะคุยเรื่องการเมืองกันแบบเต็มๆให้ดูเรื่องนี้ก่อนนะครับคือตอนนี้มันเข้าสู่การเลือกตั้งแบบเต็มสูบแล้วนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้มันก็อาจจะมีการเคลื่อนไหวมาเป็นเนืองๆอยู่แล้วที่เราได้เห็นกันว่าบางพรรคการเมืองเนี่ยอาจจะอยากจะแก้รัฐธรรมนูญ
ค่ะ
แก้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสถาบันหรือว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับคุณเขตรัฐเหล่าธรรมทัศน์ครับจากพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่ก็เลยอยากจะสื่อสารนะครับไปถึงน้องๆเยาวชนครับว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องคิดพิเคราะห์ให้ดีอย่าให้พรรคการเมืองพรรคใดพรรคหนึ่งหรือใครมาจูงจมูกของเราได้ให้วิเคราะห์ไปถึงปัญหาว่าแท้จริงแล้วเนี่ยสถาบันคือต้นเหตุของปัญหาจริงหรือนะฮะลองไปดูเพิ่มเติมนะครับได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
ยิ่งนานวันความก้าวร้าวรุนแรงของเยาวชนที่ออกมาเรียกร้องทางการเมืองโดยพยายามยึดโยงประเด็นเชื่อมไปยังสถาบันเบื้องสูงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นคือเด็กและเยาวชนเหล่านี้เมื่อถูกดำเนินคดีตามกฎหมายกลับไม่สำนึกไม่รู้สึกรู้สาด่าหน้ากันออกมาเรียกร้องให้ตัวเองหลุดพ้นจากความผิดด้วยพฤติกรรมพิลึกพิลั่นทั้งปลุกปั่นเรียกร้องความสนใจเคลื่อนไหวฝ่าฝืนกฎหมายแต่สำหรับมุมมองของนักการเมืองเลือดใหม่หลักคิดทันสมัยอย่างเขตรัฐเหล่าธรรมทัศน์ว่าที่ผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติเขาอกเข้าใจดีว่าข้อเรียกร้องเหล่านี้ลึกๆแล้วมันคือความหวังดีเป็นห่วงประเทศชาติห่วงอนาคตตัวเอง แต่รูปแบบของการกระทำจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ให้กลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งส่วนข้อเรียกร้องด้านการบริหารประเทศหรือมุมมองการเมืองเหล่านี้เป็นเสียงที่รัฐบาลต้องรับฟังเยาวชนสิ่งไหนควรปรับก็ต้องปรับแต่สิ่งหนึ่งที่เขตรัฐวิตกกังวลใจนั่นก็คือเยาวชนคนรุ่นใหม่บางส่วนกำลังเข้าใจผิดถึงบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์และพยายามผูกโยงให้เกี่ยวพันการเมืองโดยเฉพาะมาตราหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งเขตรัฐเองอธิบายชัดเจนว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเป็นเรื่องที่ห่างไกลชีวิตคนไทยมากควรหันไปเรียกร้องให้แก้ไขกฎการจราจรจะดีกว่าเพราะเป็นเรื่องใกล้ตัวและเป็นกฎที่บังคับใช้อยู่ทุกวัน เขตรัฐมองว่าการที่เด็กและเยาวชนแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมความผิดโดยตรงอยู่ที่ผู้อาวุโสที่คอยป้อนข้อมูลปลุกปั่นอยู่เบื้องหลังเยาวชนยุยงให้ออกมาเคลื่อนไหวทำสิ่งผิดใส่ความคิดร้ายๆจนส่งผลกระทบกับปัจจุบันและอนาคตของประเทศชาติเด็กบางคนอายุแค่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีแต่ต้องเปิดหน้าแสดงพฤติกรรมจับจ้วงก้าวร้าวรุนแรงเกินอายุท้ายที่สุดผลกระทบบานปลายเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวที่ต้องแบกรับส่วนเรื่องของการปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขคนบางกลุ่มต้องเข้าใจให้ชัดว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ใช่อุปสรรคของประชาธิปไตยเพราะแต่ละประเทศมีระบบการปกครองเป็นของตัวเองเช่นเช่นประเทศมหาอำนาจอย่างประเทศจีนกับสหรัฐอเมริกาล้วนแล้วมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ในการปกครองสอดแทรกอยู่จึงอยากจะฝากเตือนไปถึงเด็กและเยาวชนที่กำลังเปิดรับชุดข้อมูลผิดๆว่าอย่าฟังความข้างเดียวและอย่าปิดกั้นข้อมูลอื่นๆเพื่อประกอบการตัดสินใจเขตรัฐเหล่าธรรมทัศน์คนรุ่นใหม่ที่พกพาความรู้ความสามารถมาอย่างล้นหลามพร้อมเดินหน้าพัฒนาประเทศและอยากเห็นความปรองดองในสังคมยุติการแบ่งแยกฝักฝ่ายและไม่อยากได้ยินคำพูดที่ว่าฝ่ายนั้นประชาธิปไตยหรือฝ่ายนี้โหนเจ้าโดยเฉพาะคนบางกลุ่มที่มองว่าพรรครวมไทยสร้างชาติโดยการนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นพวกโหนเจ้าคงต้องลองมองย้อนกลับไปที่รัฐบาลทักษิณชินวัตรซึ่งก็ทำงานใกล้ชิดกับสถาบันเหมือนกันแต่ผลลัพธ์แตกต่างกันคนหนึ่งทำงานเพื่อดำรงไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์โดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขส่วนอีกคนหนึ่งทำงานเพื่อปลุกระดมคนมากมายออกมารวมตัวกันต่อต้านสิ่งที่คนทั้งประเทศหวงแหนอย่างไรก็ตามการเลือกตั้งครั้งที่กำลังจะมาถึงนี้เขตรัฐขอให้ผู้มีสิทธิ์ใช้เสียงคิดวิเคราะห์ให้รอบด้านหาข้อมูลให้ถี่ถ้วนเพื่อประกอบการตัดสินใจก่อนจะเลือกพรรคการเมืองหรือใครคนใดคนหนึ่งเข้าไปเป็นสมาชิกผู้แทนราษฎร
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store